สวัสดีชาว YouTube ครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนพี่ๆทุกคนนะครับ นี่อยู่กับทุ่งนานะครับเนี่ย นี่ก็จะเป็นสระเลี้ยงปลาครับปลานิล ของพี่สาวนะครับ ก็บรรยากาศเย็นๆครับ นี่ครับ ก็ได้ตัดหญ้าไปแล้วครับเนี่ยทำความสะอาดครับ นี่นะครับบรรยากาศเย็นๆทักทายยามเย็นครับ ช่วงนี้ก็ ซับ YouTube ลดลงมากเลยครับสามร้อย สี่ร้อยเลยนะครับ ไม่รู้เป็นอะไร <laughs> สู้กันต่อไปครับ ครับ นี่ก็ข้าวครับ สวยงามครับ ข้าวหอมมะลิครับ นี่นะครับ ทักทายยามเย็นๆครับวันนี้ บรรยากาศสดชื่นครับ อยู่ในทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ ก็จะพาไปดูฟักทองครับ ที่ได้ปลูกไว้นิดหนึ่งครับ เอาไว้เก็บกินเองครับทำ กับข้าว ก็ชมบรรยากาศช่วงนาไปก่อนครับ นี่นะครับ สวยงามมากครับ ก็เริ่มตั้งท้องแล้วนะครับ ข้าวหอมมะลิครับ นี่นะครับ ก็ได้ตัดหญ้าข้างๆครับ ตามคันนาครับ เพื่อความสะอาด ในการเก็บเกี่ยวเวลา เกี่ยวมา จะได้ไม่รกครับ นี่นะครับ ก็ได้ใช้ตัดเอาครับ ไม่ได้ใช้สารเคมี ในการกำจัดหญ้านะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสวนทุเรียนครับเนี่ย เพิ่งปลูกมาครับเนี่ย ของพี่ชายคนหนึ่งครับ เป็นญาติกันครับ เนี่ยของพี่สาวพี่ชาย สวนทุเรียนครับ เพิ่งจะปลูกไป นี่นะครับ ทุเรียน ก็ปลูกไปได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ พื้นที่ตัวนี้ก็เกือบไร่อยู่นะครับ เป็นสวนทุเรียนครับ อยู่ในช่วงการทดลองปลูกครับ นี่นะครับก็ถึงแล้วครับ ฟักทองที่ปลูกไว้พี่สาวครับ นะก็เก็บไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ได้เก็บลูกไปเกือบหมดแล้วครับ นี่นะครับ นี่ครับ นี่นะครับเป็นพันธุ์แบบยาวๆครับ เหมือนน้ำเต้านะครับ แต่เป็นฟักทองนะครับ <laughs> แบง จะสั้นหน่อยนะครับนี่ครับ ลงเรืออยู่ ก็เคลียร์ให้หมดครับ เพราะว่าโดนฝนมากก็เน่าครับ ปลูกแบบธรรมชาติเลยนะครับ ก็มีหญ้ามีอะไรรกเป็นธรรมดาครับ ปลูกไปกินเอง นี่นะครับ สวนข้างๆนี่ก็เป็นสวนยางสวนมัน หลายอย่างครับ ทำหลายอาชีพ <laughs> เยอะมากครับ หลายอาชีพมากครับ ทั้งเกษตรทั้งก่อสร้างทั้ง ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ หลายอย่างมากครับ นี่นะครับ นี่ก็พี่แพรว เขาเรียกพันธุ์อะไรนะพี่
ฟักทองญี่ปุ่น
อ๋อ ฟักทองญี่ปุ่นนะครับ เนี่ย พี่สาว ขยัน ก็ก็ก็แกะอยู่ในทุ่งนา
เออ ทดลองเฉยๆ
อืม ไข่เจียวมาอีกแล้ว ทักทายบ่ <laughs> เพิ่งคลอดลูกครับเนี่ยลูกมีแต่น่ารักน่ารักเลยไข่เจียว
ได้ตุก
อืมเหนื่อย เดี๋ยว โนดอย นี่นะครับพื้นที่ก็จะทำ เกษตรทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย
ประมาณไร่ไร่หนึ่งก้อนไร่กว่า
ครับ นี่นะครับ พื้นที่ยกร่องหมดแล้ว ตอนนี้ก็จะเป็นมันเทศนะครับ ก็เริ่มปลูกเริ่มขึ้นแล้ว กำลังเน้นทำความสะอาดครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นใบบัวบกนะครับ ก็เริ่มขึ้นแล้วครับ ปลูกไว้ทำพันธุ์นะทีนี้ใช่ไหมพี่แพรว
ไว้ขยายพันธุ์ก่อน
อ่าไว้ขยายพันธุ์ก่อนนะครับปลูกยากใบบัวบกครับ
ปลูกให้ เต็มนี่แหละ
เนี่ยครับ เริ่มขึ้นแล้ว มีหลายอย่างมากเลย
ใบบัวบก
นี่
บ้านๆเรานี่แหละ
นั่นแหละ อืม อร่อยมากเลยนะกินกับน้ำพริกปลาทู ตัวนี้ขึ้นเยอะเลย
เขากำลังเลื่อยนี่กำลังแตกกอ
อืม นี่
เก็บได้แล้วเนี่ยเก็บกินได้เลย
อืม
แต่ยังไม่เก็บ
เนี่ย ครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกระเจียวครับกระเจียวหวาน นี่นะครับ ซื้อพันธุ์มาปลูก นี่ นี่นะครับเริ่มออกแล้วครับ ดอกกระเจียวครับ หลายอย่างมากเลย มาตั้งแต่นาทุเรียน ฝักทองมาเนี่ยใบบัวบกแล้วก็กระเจียว เริ่มขึ้นสวยครับ
ยังไม่ได้เอาหญ้าเลย
เนี่ย ปลูกแบบธรรมชาตินะใส่ปุ๋ยคอก
แต่ปีหน้าเริ่มปลูกให้เต็ม
อืม
พันธุ์มาปลูกเต็มนี่แหละ
นี่นะครับกระเจียวครับ ครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของข่านะครับ สวยงามครับ นี่นะครับ ปลูกหลายอย่างก็ ไม่ต้องซื้อเขากินครับ นี่นะครับดอกดอกก็กินได้นะครับ จิ้มน้ำพริกอร่อย ดอกข่านะครับ นี่นะครับ สวยงามครับ ครับวันนี้ก็พอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณกับการติดตามนะครับ สวัสดีครับ